สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่าย ระหว่างรอรถเกี่ยวข้าวนะครับ เราพามาดูบรรยากาศที่ด้านหน้านะครับ กะที่วังปู่นะ หน้าลานปู่ปาริจิตนะครับ นี่ สวยงามเลย สุดสวยงามนะครับ นี่ท้องฟ้าก้อนเมฆเยอะๆ นะครับ เมฆหลายๆ นะเขาเอิ้น เมฆหนาๆ ดูบรรยากาศก้อนเมฆ ก็น่าจะครึ้มทั้งวันนะ บรรยากาศแบบนี้ ครึ้มเบิดมื้อแน่นอนครับ ครึ้มทั้งวันแน่นอน มาให้ดูบรรยากาศที่วังปู่นะ นี่สุดสวยงามนะ บรรยากาศช่วงบ่ายนะ โอ้ ดูท้องฟ้ากับองค์ปู่นะครับ ดูมีมนต์ขลังนะฮะ ดูมีมนต์ขลัง ดูมีมิติ สาธุ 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 องค์ปู่ปาริจิตนาคราช บรรยากาศช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่าย พี่เสือก็กลับมาแล้วนะครับ ย่าชีเมื่อกี้ก็มีวัสดุมาส่งนะ กล่องปริศนานะ ส่งด่วนถึงย่าชีนะ เดี๋ยวรอดู ย่าชีจะอัปเดตให้ดูนะ ว่ากล่องที่ส่งมาคืออะไร บรรยากาศสวยๆ ก้อนเมฆเยอะนี่สวยนะ เวลาถ่ายองค์ปู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นก้อนเมฆอยู่แล้วนะ มองขึ้นไปก็เป็นก้อนเมฆ สวยงามเลยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ลมเย็นนะ เย็นสบายทั้งวันเลยนะครับ ลม ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องของลม หน้าหนาวละ เข้าหน้าหนาวละ กลางคืนนะ อุณหภูมิลดลงเยอะเลยนะผม ตอนกลางคืน มุมนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ดูปอเทืองนะ เดี๋ยวไปดูปอเทืองก็เห็นออกดอกเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ออกดอกเป็นบางส่วนละ นี่ ใกล้แล้วนะ ใกล้ที่จะเหลืองอร่ามแล้วนะ สวนตรงนี้ มีบ้างแล้วนะครับ นี่ มีบ้างแล้ว มีบ้างแล้วนี่ ขึ้นละ เตรียมดูความงดงามแน่นอนนะครับ เหลืองอร่ามนะ ทุ่งนาแลนนี้ จะมีแต่ความสวยงามนะครับ นี่ตั้งอยู่ตรงข้ามลานปู่นะ อยู่ข้างๆ กัน นี่ออกแล้วเนี่ย ออกแล้วเนี่ย สวยงามมากครับผม อย่างแจ่มนะเนี่ย อันนี้ยังแรมนะ องค์ประกอบเยอะนะฮะองค์ประกอบเยอะ ไปใช้ทำ
เข้าฟรีป่ะครับ
แฮนเข้าไปได้ถ่ายรูปไอ้ปู มาใส่
มาจากบ้านประชาครับ
บ้านไหนก็
บ้านประชา
สิไปใส่เนี่ย
มาชมลุงพลครับ
ย่างชมได้ย่างกราบปูไหวปูได้ แนวถ่ายรูปอยู่บ่
นี่ครับ
เออถ่ายรูปไปโพสเฟซโปรโมทโพสเฟซโพสหยังไป วัยรุ่น ก็ มาเข้ารับชมฟรีนะเมื่อกี้น้องก็ถามว่ามีค่าเข้าชมหรือไม่นะก็ไม่มีนะ ก็โดยแรงศรัทธานะโดยแรงศรัทธา มากราบไหว้องค์ปู่นะครับ